ผมติดใจผู้คุมคนหนึ่งนะ ที่ซ้อมไอ้โจ้ถือว่ามึงเจ๋งอ่ะมึงกล้าซ้อมมึงใหญ่มึงอยู่ข้างในมึงใหญ่อ่ะมึงจะใหญ่จริงไม่ใหญ่จริงก็ไม่รู้ออกมาข้างนอกมึงก็แมวและพวกไอ้โจ้มันเป็นอะไรไม่ทำอะไรเลยแล้วทำไมไม่แก้แค้นให้มันแล้วออกมาพูดแถซ้ายแถขวามันไร้ประโยชน์เป็นกูกูแก้ไม่ปล่อยให้นั่นลอยนวลหรอกมึงจะเป็นเสือเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นสิงโตกูก็ไม่สน มึงก็ใช้ชีวิตเดินถนนปกติไม่ได้ก็แล้วกันมึงก็ต้องโดนบ้าง ในเมื่อมึงกล้าซ้อมเขามึงก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นบ้าง กูขอโทษก็ไม่จบมันเป็นอะไรแล้ว ผู้คุม บางท่านไม่พอใจผมที่ไปพูดว่าผู้คุมอยู่ข้างในมันใหญ่ข้างนอกก็แมว นะครับผมได้ขอโทษไปแล้วนะ ผมจริงๆตั้งใจพูดถึงผู้คุมคนเดียว คือไอ้คนที่ซ้อมผู้กำกับโจ้ ย้ายโจ้จากแดน7มาแดน5ให้เรื่องนี้ถ้ามันเกิดกับ <coughs> ลูกน้องผม เกิดกับครอบครัวผมผมไม่ยอมนะครับ ไอ้โจ้ยังสู้คดีอยู่ไม่ใช่นักโทษเด็ดขาด ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตมันยังอุทธรณ์ฎีกา ไอ้โจ้ทำผิดระเบียบวินัย ก็ต้องรายงานไป ตั้งกรรมการไป นะครับ ลงโทษตามกรอบแต่ไม่ใช่ไปซ้อมเขา ในคุกมึงใหญ่ ออกมาข้างนอกมึงจะใหญ่จริงไม่ใหญ่จริงก็ไม่รู้ เพื่อนมีเยอะ แล้วเวลาเดือดร้อนเวลาจะเป็นจะตายไม่ช่วยกันไม่แก้แค้นแทนกันเนี่ยมันไร้ประโยชน์ เพื่อนไอ้โจ้มีเยอะแยะ มันต้องทำความจริงให้ปรากฏสิว่าไอ้โจ้มันโดนซ้อมโดนรายงานจนกระทั่งโดนย้ายแดนแล้วก็ไปบีบคั้นมันจนต้องผูกหรือเปล่า แล้วทำไมไม่แก้แค้นให้มันแล้ว ออกมาพูดแถซ้ายแถขวา มันไร้ประโยชน์เป็นกูกูแก้กูไม่ปล่อยให้นั่นลอยนวลหรอกมึงจะเป็นเสือเป็นหมาเป็นแมวหรือเป็นสิงโตกูก็ไม่สนมึงก็ใช้ชีวิตเดินถนนปกติไม่ได้ก็แล้วกัน มึงก็ต้องโดนบ้าง แต่ถ้าไอ้โจ้มันทำผิดแล้วมันฆ่า ไปเองก็เรื่องของมันแต่ถ้าลูกน้องในกลุ่มผม ลองโดนเท่พวกผมจะรวมตัวรวมฝูงกันแม้จะตายหมดฝูงผมก็ยอมผู้ขอโทษก็ไม่จบมันเป็นอะไรแล้ว ผมพูดถึงผู้คุมคนเดียว มันมีศักดิ์ศรีด้วยกันทุกคนแหละติดใจว่า ในเมื่อมึงกล้าซ้อมเขามึงก็ต้องรับผลแห่งกรรมนั้นบ้าง ผมก็มีโอกาสติดคุกครับ ถ้าหมั่นไส้แล้วก็บันดาลโทสะเนี่ยผมก็ชัก หงายท้องเหมือนกัน คนเราถ้าขอโทษไม่จบนี่แม่นไม่จบก็ไม่ต้องจบกันวะ ถือว่ามึงเจ๋งอ่ะมึงกล้าซ้อม เขาอ่ะไอ้โจ้เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น41นักเรียนนายร้อยรุ่น57มีพรรคมีพวกมีลูกน้องและมึงกล้าซ้อมกูถือว่ามึงเจ๋ง มึงเจ๋งมึงใหญ่มึงอยู่ข้างในมึงใหญ่อะ ผมก็เลยพูดว่าออกมาข้างนอกมึงก็แมวและพวกไอ้โจ้มันเป็นอะไรไม่ทำอะไรเลย กูว่าอย่าเป็นดีกว่าทั้งเพื่อนทั้งลูกน้องเป็นผมผมต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นเนี่ย ไม่ต้องมาร้องไห้งานศพกูแก้แค้นให้กู กูถึงจะนอนตายตาหลับแต่ผมไม่ติดใจ ทางราชทัณฑ์นะ ผมติดใจผู้คุมคนหนึ่งนะ ที่ซ้อมไอ้โจ้ มันต้องได้พบผลแห่งการทำนั้น